ดูจากสภาพคุณลูกค้าแล้วเนี่ย น่าจะเหมาะกับเกสต์เฮาส์เล็กๆฝั่งนู้นมากกว่านะคะ
แต่ผมชอบที่นี่มากกว่า แล้วผมก็ยังยืนยันว่าจะพักที่นี่
ผู้จัดการเปลี่ยนบริษัทสั่งเซตอาบน้ำของรีสอร์ทเจ้าใหม่เหรอคะ
ผมเป็นผู้จัดการของที่นี่ สั่งแบบไหนก็ต้องแบบนั้น หรือว่าคุณอยากมีปัญหา
สวัสดีค่ะ ชาพูลินรีสอร์ทยินดีต้อนรับค่ะ ให้ฉันช่วยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ แต่ผมไม่มีทิปให้นะ
ไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้วค่ะ ฉันไม่ได้หวังทิปอะไรหรอก
ฉันว่า ลูกค้าน่าจะมาผิดรีสอร์ทหรือเปล่าคะ เพราะรีสอร์ทของเราเนี่ยราคาค่อนข้างสูง ดูจากสภาพคุณลูกค้าแล้วเนี่ย น่าจะเหมาะกับเกสต์เฮาส์เล็กๆฝั่งนู้นมากกว่านะคะ เพราะว่าค่าห้องน่าจะสบายกระเป๋าคุณลูกค้าดีนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ แต่ผมชอบที่นี่มากกว่า แล้วผมก็ยังยืนยันว่าจะพักที่นี่ คุณครับ ถ้างั้นผมขอเป็นเตียงเดี่ยวห้องนึงแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ เชิญคุณลูกค้าด้านในเลยค่ะ เดี๋ยวฉันพาไปนะคะ เชิญค่ะ
สภาพแบบเนี้ย จะมีเงินจ่ายค่าห้องหรือเปล่าเหอะ
ห้องนี้เลยค่ะคุณลูกค้า เชิญคุณลูกค้าพักผ่อนตามสบายเลยนะคะ คุณลูกค้าต้องการอะไรเพิ่มเติม สามารถแจ้งฉันได้เลยนะคะ
ขอบคุณนะครับ ชื่อดาวเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าคุณดาวทำงานที่นี่มานานหรือยังครับ
ทำมา5 ปีแล้วค่ะ
5 ปี 5 ปีก็นานมากเลยนะครับ แล้วทำไมยังทำตำแหน่งนี้อยู่เหรอครับ ทางโรงแรมเขาไม่เลื่อนตำแหน่งให้เลยเหรอ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเชิญคุณลูกค้าพักผ่อนตามสบายเลยนะคะ ฉันขอตัวก่อนค่ะ
ครับ
ดาว เดี๋ยวฉันกลับก่อนนะ ฝากแกดูแลลูกค้าด้วยล่ะ
โอ้แกจะรีบไปไหนอะ นี่ยังไม่ถึงเวลาเลิกงานเลยนะ
แกจะไปสนทำไมล่ะ แกลองมองดูรอบๆสิ มีลูกค้าซะที่ไหนอะ และอีกอย่างนะ ผู้จัดการก็ไม่อยู่ ฉันกลับก่อนดีกว่า พอดีฉันนัดผู้ไว้อะบ๊ายบาย
ยายนา
คุณครับ
อ้าวคุณลูกค้า มีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่าคะ
อ๋อพอดีผมอยากดื่มกาแฟอะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันพาไปที่คาเฟ่นะคะ
ครับ
เชิญค่ะ กาแฟได้แล้วค่ะคุณลูกค้า
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ฉันขอตัวก่อนนะคะ
คุณครับ คุณ ช่วยนั่งคุยเป็นเพื่อนผมก่อนสิ
คุณลูกค้ามีอะไรหรือเปล่าคะ
เมื่อกี้คุณบอกกับผมว่า คุณทำงานที่นี่มา5 ปีแล้วใช่ไหม ผมก็เคยมาพักที่นี่นะเมื่อ2 ปีก่อน แต่ทำไมผมไม่เคยเห็นหน้าคุณเลยล่ะ
อ๋อ ฉันทำงานที่นี่มา5 ปีก็จริงค่ะ แต่ว่า ฉันไม่ได้ทำแผนกต้อนรับค่ะ เดิมทีเนี่ยฉันทำแผนกบัญชี แต่ว่า ฉันมีปัญหากับผู้จัดการนิดหน่อยนะคะ ผู้จัดการเขาก็เลยเปลี่ยนตำแหน่งให้ฉันมาทำแผนกต้อนรับนี่แหละค่ะ
เอ้าเหรอครับ แล้ว คุณไปมีปัญหาอะไรกับผู้จัดการเหรอครับ
เออ คือ
ทำไมรังเกียจเนี่ย เล่าให้ผมฟังได้นะ ถือว่าเป็นการระบายให้ผมฟัง เผื่อว่า อะไรที่มันอึดอัดอยู่ในใจคุณเนี่ย คุณจะได้ระบายมันออกมาบ้าง
คือ เรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะ ทำไมงบจัดซื้อเซตอาบน้ำของโรงแรมมันถึงได้สูงขนาดนี้เนี่ย ปกติไม่ใช่ราคานี้นี่
คุณดาว คุณมีปัญหาอะไร
ผู้จัดการคะ ผู้จัดการเปลี่ยนบริษัทสั่งเซตอาบน้ำของรีสอร์ทเจ้าใหม่เหรอคะ
ผมอนุมัติให้สั่งบริษัทใหม่ เพราะของมีคุณภาพมากกว่า
แต่ราคามันสูงกว่าเดิมตั้ง30กว่าบาทเลยนะคะ เดิมทีเราสั่งจากบริษัทบ้านหอมเนี่ยตกชุดละ20กว่าบาท แต่นี่มันสูงถึงชุดละ50กว่าบาทเลยนะคะ
ผมเป็นผู้จัดการของที่นี่ สั่งแบบไหนก็ต้องแบบนั้น หรือว่าคุณอยากมีปัญหา
ฉันไม่ได้อยากมีปัญหาค่ะ คือฉันแค่เห็นว่า ราคามันสูงเกินไปอะค่ะผู้จัดการ
คุณดาว ถ้าคุณทำตัวมีปัญหามากแบบนี้นะ ตั้งแต่พรุ่งนี้ไป คุณไม่ต้องมาทำงานแผนกบัญชี ผมจะย้ายคุณไปอยู่แผนกต้อนรับ
ทำไมล่ะคะผู้จัดการ
ทำตามที่ผมบอก ถ้าไม่ ก็ลาออกไปซะ อยากรู้มากดีนะ ต้องเจอแบบนี้แหละ จะสั่งเจ้าเดิมให้โง่ทำไมวะ นี่เมื่อสั่งเจ้าใหม่ ฉันได้ส่วนต่างชุดละตั้ง10 กว่าบาท
อ๋อ เรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เอง แต่เท่าที่ฟังมาเนี่ย คุณดาวก็ดูเป็นคนละเอียดรอบคอบแล้วก็ รักษาผลประโยชน์ให้กับโรงแรมดีนะ แต่ก็อย่างว่าแหละเนาะ การที่เราเป็นคนตรงไปตรงมา บางทีมันก็อาจจะไปขัดผลประโยชน์ใครบางคนเข้า
ก็นั่นแหละค่ะ ฉันมันก็แค่พนักงานตัวเล็กๆ จะเอาอะไรไปสู้ผู้จัดการเขาได้ล่ะคะ
ถ้าอนาคตเนี่ย ผมมีโรงแรมเป็นของตัวเอง คุณมาทำงานกับผมไหม
ยินดีมากเลยค่ะคุณลูกค้า เอาจริงๆ ฉันเองก็อยากออกจากที่นี่เหมือนกันค่ะ แต่ว่า งานสมัยนี้มันหายาก ฉันก็เลยต้องทนทำที่นี่ต่อไปนะคะ
คุณสัญญากับผมแล้วนะ
ค่ะ เชิญคุณลูกค้าตามสบายนะคะ ฉันขอตัวไปทำงานก่อนค่ะ
ครับ
ยายดาว แกแน่ใจแล้วเหรอ ที่แกจะลาออกอะ
ฉันแน่ใจแล้วล่ะ ฉันว่าฉันอยู่ที่นี่ต่อไปอ่ะ ฉันก็ไม่มีวันเติบโตในหน้าที่การงานหรอกแก สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
คุณดาว ลูกค้าอะไร นี่คุณโอ๊ตอนาวิน เจ้าของรีสอร์ทของเรา
ฮะ เจ้าของรีสอร์ท
บอสครับ อย่าถือสาเลยนะครับ คือพนักงานคนนี้ไม่ค่อยรู้เรื่องอะครับ
คุณดาว คุณจำได้ไหมที่คุณเคยสัญญากับผม ว่าถ้าผมมีโรงแรมเป็นของตัวเอง คุณจะมาทำงานให้ผม
จำได้ค่ะ แต่ฉันไม่คิดว่ารีสอร์ทนี้จะเป็นของคุณนะคะ
ใช่ครับ รีสอร์ทนี้เป็นหนึ่งในรีสอร์ทในเครือของผมเอง และตอนนี้รีสอร์ทแห่งนี้ก็กำลังต้องการผู้บริหารคนใหม่อยู่พอดี
เออบอสพูดอย่างนี้ หมายความว่าไงครับ
ผมต้องการให้คุณดาว มาเป็นผู้บริหารคนใหม่ของรีสอร์ทแห่งนี้
แล้วผมล่ะครับ
คุณคอม ผมได้ทำการตรวจสอบทุกอย่างหมดแล้ว ที่ผ่านมา ผู้บริหารของรีสอร์ทแห่งนี้ทำการทุจริต ยักยอกงบจัดซื้อเซ็ตอาบน้ำของโรงแรมไปเป็นเงินจำนวนมาก และที่คุณดาวถูกลดตำแหน่งจากแผนกบัญชี ให้มาเป็นพนักงานต้อนรับ เพราะว่าคุณดาวกำลังตรวจสอบงบจัดซื้อ ซึ่งมันเป็นการขัดผลประโยชน์ของคุณ ใช่ไหมคุณคอม และเพื่อเป็นการเขี่ยคุณดาวให้พ้นทาง คุณเลยใช้อำนาจที่คุณมี เปลี่ยนแปลงตำแหน่งคุณดาว เพื่อคุณจะได้รับผลประโยชน์ โดยที่คุณไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของโรงแรมเลย เพราะฉะนั้นแล้ว ผมขอไล่คุณออก
คือ
นี่เป็นคำสั่งโดยตรงของผม และมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ตอนนี้เลย ไสหัวออกไปจากรีสอร์ทของผมได้แล้ว แล้วเตรียมตัวรอรับหมายศาลคดียักยอกทรัพย์ได้เลย เชิญครับ
<laughs> บอสคะ ฉัน
ส่วนคุณ คุณเป็นคนมองคนแค่ภายนอก พูดจาดูถูกเหยียดหยาม ไม่ให้เกียรติผู้อื่น คนอย่างคุณไม่สมควรที่จะเป็นพนักงานต้อนรับที่รีสอร์ทของผม ผมขอไล่คุณออก เชิญคุณออกไปจากรีสอร์ทของผมได้แล้ว เชิญครับ
บอสคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่บอสเห็นคุณค่าในตัวฉัน
ผมเป็นเจ้านาย ใครดีผมก็เลี้ยงไว้ ใครไม่ดีผมก็ตัดทิ้ง ผมคงไม่โง่ ที่จะยอมปล่อยคนดีๆอย่างคุณหลุดมือออกไปจากรีสอร์ทของผมง่ายๆหรอก จากนี้ไป ผมหวังว่าคุณจะบริหารรีสอร์ทแห่งนี้ ให้ดีกว่าที่ผ่านมานะ ผมเชื่อมั่นในตัวคุณนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะบอส ฉันสัญญานะคะ ว่าฉันจะตั้งใจทำงานอย่างสุดความสามารถ ให้สมกับที่บอสเห็นคุณค่าในตัวฉันเลยค่ะ
ดีมาก ผมฝากรีสอร์ทของผมด้วยนะ
ได้ค่ะ
ใครดีก็เลี้ยงไว้ ใครไม่ดีก็ตัดทิ้ง เจอคนดีให้เก็บรักษาไว้ เจอคนมีพิษภัย ให้รีบตัดออกไปจากชีวิต
เธอน่ะ ลงทุนทำอะไรก็เจ๊ง แล้วยังเป็นหนี้อีกตั้งหลายล้าน ตั้งแต่เธอมาคบกับลูกสาวของฉัน ฉันก็ไม่เคยเห็นด้วยตั้งแต่แรก
นี่ ผมบอกคุณแล้วไงว่าอย่ามาที่นี่อีก เพราะถึงยังไงเนี่ยบริษัทของเราก็ไม่ซื้อสินค้าของคุณอยู่ดี
แต่คุณพีครับนี่เป็นสินค้าใหม่แล้วนะครับ
พี่ฟู่ พี่ที่รักคะ รอนานไหมคะ แล้วนี่ใครเหรอคะ
ยิ่งดูไปป้าก็ยิ่งรู้สึกว่า แม็กน่ะ เหมาะสมกับลูกสาวของป้ามากเลย <laughs> ป้าว่าอย่ารอให้เสียเวลาเลยนะ รีบๆแต่งงานกันเลยจะยิ่งดีนะ
รับอะไรดีคะ
ผมขอเป็น เส้นเปล่าๆใส่แค่น้ำซุป ไม่ต้องใส่เครื่องนะครับ แต่ว่าขอ เส้นเยอะๆหน่อยนะครับ
เส้นเปล่าใส่แค่น้ำซุปเหรอคะ เออฉันไม่เคยขายแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ เออดูจากการแต่งตัวของคุณแล้ว คุณก็แต่งตัวดูดีอยู่นะคะ ฉันไม่คิดว่าคุณจะขัดสนเรื่องเงินขนาดนั้น
ผมไม่มีเงินจริงๆครับ แล้วผมก็ไม่ได้เป็นคนรวย
เออ ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะคะ งั้นคุณไปนั่งก่อนนะคะเดี๋ยวฉันทำให้ค่ะ
ครับ
นี่คุณฟู่ เดี๋ยวนี้นี่คุณตกอับถึงขั้นต้องสั่งเส้นเปล่าก๋วยเตี๋ยวกินแล้วเหรอ
คุณผู้จัดการแม็กครับ วันนี้ คุณไม่ไปฉลองรับตำแหน่งใหม่ของคุณหรอครับ
ไปสิ แต่พอดีมีคนอยากให้คุณไปด้วยนะ
ถุงอะไรน่ะ ถือเข้าไปในภัตตาคารหรูแบบนี้ได้ยังไง
อ๋อ ก๋วยเตี๋ยวผมเองครับ พอดีกินไม่หมด
กินเยอะๆนะลูกแม่
ครับ คุณป้าครับ ช่วงนี้งานผมค่อนข้างยุ่งอะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาไปเยี่ยมคุณป้าเลย
นี่ก็อร่อยนะ ลองชิมดูสิอร่อยมากเลย
ขอบคุณครับ
อืมเลยนะ
คุณป้าครับ ตอนนี้บริษัทผมก็เปิดมา3 ปีแล้ว ผมเชื่อว่าต่อจากนี้ไปผลประกอบการเนี่ยก็จะดีขึ้นเรื่อยๆครับ ผมสัญญานะครับว่าผมจะไม่ทำให้น้องสาวต้องลำบาก
เธอน่ะ ลงทุนทำอะไรก็เจ๊ง แล้วยังเป็นหนี้อีกตั้งหลายล้าน เอาอะไรมาการันตี ว่าจะไม่ทำให้ลูกสาวของฉันต้องลำบาก ตั้งแต่เธอมาคบกับลูกสาวของฉัน ฉันก็ไม่เคยเห็นด้วยตั้งแต่แรก เนี่ยกี่ปีแล้วล่ะ ที่น้องสา ต้องเสียเวลาไปกับคนอย่างเธอ วันเนี้ย ที่ฉันเรียกเธอมา ก็เพื่อจะมาคุยเรื่องเนี้ย และนี่ ก็เป็นเจตนารมณ์ของลูกสาวของฉันด้วย
พี่ฟู่ เราเลิกกันเถอะค่ะ ต่อจากนี้ไปไม่ต้องมาหาหนูอีก แม่คะ ไปกันเถอะค่ะ
คุณพีครับ คุณพีครับ คุณพีช่วยพิจารณาสินค้าผมหน่อยนะครับ
นี่ ผมบอกคุณแล้วไงว่าอย่ามาที่นี่อีก เพราะถึงยังไงเนี่ยบริษัทของเราก็ไม่ซื้อสินค้าของคุณอยู่ดี
แต่คุณพีครับนี่เป็นสินค้าใหม่แล้วนะครับ คุณพีช่วยพิจารณาอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ
ผมบอกไม่ก็ไม่ไง นี่ คุณฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอ ตามตื้ออยู่ได้ ท่านประธานจะทานข้าวหรือว่าประชุมไหมครับ
ฉันว่าเดี๋ยวฉันเข้าประชุมเลยดีกว่า
เชิญครับ
เอ้า เธอนี่เอง
โหลถ้าแกยังไม่รีบจ่ายค่าเช่าห้อง แกเตรียมตัวย้ายไปอยู่ที่อื่นได้เลย
อะโวคาโดไหมจ้าสดๆจากสวนเลยจ้าอะโวคาโดจ้า รับอะโวคาโดไหมจ้าสดๆจากสวนเลยนะราคาถูกๆเลยจ้า
นี่ป้าขายยังไงอะครับ
โลละ70 บาทจ้า
ทำไม ป้าขายถูกจังเลยอะครับ
อืม คือตอนนี้ลูกป้าป่วยอะจ้ะ แล้วค่ารักษามันก็ยังไม่พอเลยอะ ป้าก็เลยว่าขายให้มันหมดหมดไปอะได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นแหละ ดีกว่าที่ออกมาขายแล้วมันขายไม่หมดนะจ๊ะ
งั้น ผมเหมาหมดนี้เลยแล้วกันครับ
อย่าเลยพ่อหนุ่ม นะถ้าพ่อหนุ่มซื้อไปกินคนเดียวอะถ้าพ่อหนุ่มกินไม่หมดอะมันจะเน่าเสียเปล่าๆนะจ๊ะ
อ๋อผมไม่ได้กินคนเดียวครับ ผมมีเพื่อนอีกหลายคนเลยครับ
อ๋อ
คุณป้าใส่ถุงให้ผมเลยผมเอาทั้งหมดนี้แหละ
ได้จ้ะรอป้าแป๊บนึงนะ เราต้องทอนแป๊บนึงนะจ๊ะ เอ้าไปไหนแล้วเนี่ย นึกออกหรือยังล่ะ
คุณนี่เอง
แล้วจะมาทำอะไรที่นี่ล่ะ
อ๋อพอดีผมมาเสนอขายสินค้านะครับเป็น คอมพิวเตอร์สำนักงานนะครับ แต่ว่าแบรนด์ที่ผมขายอยู่เนี่ยมันเป็นแบรนด์น้องใหม่ ยังไม่มีบริษัทไหนกล้าซื้อใช้เลยครับ
<laughs> เธอมีเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวฉันเหมาหมด
ผมไม่ต้องขนาดนั้นเลยครับ ผมยังมีในสต็อกเยอะเลยตั้ง 2,000 กว่าเครื่องนะครับ
บริษัทฉันน่ะใหญ่โตมากเลยนะ แค่2,000เครื่องอ่ะฉันยังว่าน้อยไปเลยนะ ฉันว่าเดี๋ยวเธอเข้าไปดูในบริษัทฉันก่อนไหม วันนี้ลูกสาวฉันจะเข้ามาประชุมพอดี ตั้งแต่ที่เขารักษาตัวหายอ่ะ เขาก็ตามหาคุณไปทั่วเลยนะ เขาอยากเจอคนที่ได้ช่วยชีวิตเขาในวันนั้นน่ะ ไปเราเข้าบริษัทกันดีกว่า
พี่ฟู่ พี่ฟู่คะ ได้ข่าวว่าบริษัทของพี่เข้าสู่ตลาดหุ้นแล้วใช่ไหมคะ
แล้วไงล่ะ
เรายังกลับมาเป็น
ที่รักคะ รอนานไหมคะ เออแล้วนี่ใครเหรอคะ
ไม่รู้จักอ่ะ ไปกันเถอะ ผมซื้อของโปรดมาให้คุณด้วยนะ